คนเบลมารดน้ำต้นไม้ตอนเย็นใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยเราทุกทีเราจะรดน้ำเฉพาะต้นมันเฉยๆเบลไม่ได้มองต้นเนาะ วันนี้เบลไปมองต้นมันใช่ไหม คนอื่นปลูกไว้เนี่ยได้กินดีดี อร่อยกรอบดี
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนหรอกนะทุกคนเบลพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าเบลไปค้างที่บ้านพี่สาวของพี่เขยนะคะ เป็นบ้านญาติกันที่อยู่อุดรธานีนะคะ ก็ไปเที่ยวขอนแก่นกันสองวันนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ลงคลิปนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาจัดให้ทุกคนจุกๆไปเลยนะคะ ช่วงเช้าวันอาทิตย์นะคะ เบลไปตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนเย็นเนาะไปเที่ยวพาเด็กๆนั่งรถพี่เขยไปนี่แหละ ก็ไปตั้งแต่ตอนเย็นตอนประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละ ทุกคนถึงนู่นก็ดึกก็ค้างคืนสองคืน ก็นอนคืนนึงตื่นเช้ามาก็ไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงวันอาทิตย์นะคะ เบลก็อยู่บ้านกับลูกเนาะวันนี้เมนูของเราก็จะเป็น อ่าปลาทูน่าพี่อดินเนี่ยชอบชอบทุกคนชอบปลาทูน่ากระป๋องผัดอะไรแบบผัดใส่หอมหัวหอมใหญ่นี่กินกับข้าวอ่าถ้าผัดอย่างเงี้ยกินหมดคนเดียวก็กินหมดได้นะทุกคนกินหมดทีละข้าวทีละสองจานหนูกินเยอะมาก วันที่เบลไปตลาดวันตั้งแต่วันพุธนี่แหละทุกคนเบลเห็นเขามาขายบรอกโคลีเด็กๆอ่ะชอบกินบรอกโคลีกับแครอทต้มมากๆตั้งแต่อยู่นู่นแล้วเบลชอบทำให้เขากินเนาะเพราะว่าบรอกโคลีที่นู่นอ่ะมัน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 ไปที่ซูเปอร์อย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะมากแต่ว่าแถวที่เบลอยู่อ่ะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกทุกคนต้องรอแบบตลาดวันพุธอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเจอเราก็ซื้อถ้าไม่เจอเบลก็ไม่ได้ซื้ออะไรแบบนี้นะทุกคนก็เลยซื้อมาให้อ่าน้องอนากับอดินกินต้มให้นิ่มๆอย่างเงี้ยให้เขากินวันนี้ตอนเช้านะทุกคนอยากกินอ่าแจ่วมะเขือมากๆเลยอยากกินซุปมะเขือนะซุปมะเขือใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิแซ่บเพราะว่ามองไปเห็นต้นมะเขือเราไปเด็ดใบมันออกใช่ไหมทุกคนพอมองไปเงี้ยป๊าดมะเขือเต็มต้นค่ะทุกคนค่ะก็จัดไปเลยสิคะอ่าแจ่วมะเขือซุปมะเขือฮ้อนๆกับข้าวเหนียววันนี้ก็จะทำไปกินที่บ้านอ่าป้าด้วยก็ไปนัดแนะกับป้าไว้แล้วตอนแรกว่าจะใส่ปลาทูด้วย คุณหมอบอกว่าป้าเบลน่ะแพ้ปลาทูทุกคนก็เลยทำให้แบบปวดศีรษะหรือว่าไม่ค่อยสบายบ่อยนะอยากกินปลาทูเยอะอยากกินอาหารทะเลเยอะมันมีแบบแบบสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยอะไรเยอะแยะมากมายก็จะแพ้เยอะกว่าคนอื่นนะคะทุกคนทีนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ปลาทูเข้าไปนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ไปซื้อปลาทูก็เอาแค่มะเขืออย่างเดียวแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะทุกคนเอาพริกเอากระเทียมถ้ามีหอมหัวแดงก็เอาไปคั่วให้มันสุกๆนะ อันนี้เบลทำแบบเร่งรีบนะทุกคนต้มบักเขือแบบจูดเลยค่ะ แก๊สของเราไปเติมไว้ ที่เบลบอกว่าไปเติมแก๊สก็คือเบลไปฝากร้านแก๊สนะทุกคนเบลไม่ได้เติมเองนะ เบลเห็นบางคอมเมนต์แบบว่าเติมแก๊สเองอันตรายนะอะไรเงี้ยคือเบลก็เติมแก๊สไม่เป็นนะแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนที่เติมแก๊สที่ใหญ่ๆอ่ะทุกคนแต่มันก็จะมีสาขาย่อยแบบในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปฝากร้านเขาได้แล้วเราก็เสียค่าบริการเขาก็ไปเติมมาให้เราแล้วเราเข้าไปรับเอาแค่นั้นเองเหมือนไปฝากเขาอะนะทุกคนเบลไม่ได้เติมเองนะเบลเติมไม่เป็นนะคะทุกคนค่ะเบลเติมไม่เป็นเลยก็ไปฝากเฉยๆก็ไปฝากไว้ที่ร้านเขาก็จะเอาไปเติมให้แล้วเราก็ไปรับเองแค่นั้นก็เป็นอ่าร้านแก๊สเลยนะที่ว่าเขารับเปลี่ยนแก๊สเติมแก๊สอะไรแบบนี้นะทุกคนเบลไม่ได้เติมเองนะ <laughs> เบลทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนก็มาที่บ้านพี่เตยวันนี้พี่เตยทำเมนูลาบปลาทูแล้วก็นึ่งปลาทูเบลก็ทำแจ่วมะเขือซุปมะเขือมาซุปมะเขือเพียวๆเลยทุกคนป้าเบลแพ้ปลาทูกินปลาทูไม่ได้เนาะก็เลยกินซุปมะเขือแทนลวกผักต้มผักอะไรเงี้ยพี่เตยไปทุ่งนาวันนั้นได้ดอกเออไม่ใช่เขาเรียกดอกสะเดานะทุกคนได้เอ่อสะเดามาลวกโอ้ยขมมากเบลไม่เคยกินสะเดาเบลไม่ค่อยชอบอะไรผักที่มันเป็นขมๆเลยนะทุกคนพอโตมาเนี่ยป้าเบลก็ลองกินดูมันมีแบบวิตามินมันขมเป็นยาอะไรเงี้ยเลยเบลก็ลองชิมดูสะเดาขมมากทุกคนขม ขมขมสุดยอดเลยแต่ว่าอ่าเขาเรียกหมากส้มมออะไรสักอย่าง <laughs> ภาษาภาษากลางเขาพูดว่าไงไม่รู้เบลไม่รู้จักแต่บ้านเบลเขาเรียกหมากส้มมอเนาะที่พี่เตยเอามาวันนั้นมากินกับอ่าลาบปลาทูทุกคนอุ้ยมันเข้ากันเนาะเวลากินน้ำจิบน้ำเข้าไปมันจะหวานปลายลิ้นนิดๆนะโอ้ดีเนาะโอ้โลดนะกินกับข้าวเหนียวนะบ้าเกาเขาบ้านข่อยนี่แซ่บอีดีเด้อจ้ะซุปบักเขียใส่ผงชูรสหลายๆเว้ยมันบ่ได้แพ้ดอกปลาทูนแพ้ผงชูรสนี่ล่ะ <laughs> หาอยู่กินง่ายก็ที่บ้านเบลนี่แหละทุกคนมีผักอะไรในบ้านเราก็เอามาทำกับข้าวได้เลยเนาะทุกคนเออมันก็ดีอย่างนี้พอมีมะเขือเราก็ทำแจ่วมะเขือกินกับข้าวเหนียวเนาะดูมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะมะเขือหวานมากทุกคนเบลปลูกเองใส่ใจเติมด้วยรักบู๊โคตรหวานเลยมะเขือเบลนะบ่มีขม <laughs> หวานมากทุกคนกรุบกรอบมากแบบลูกมันยังอ่อนๆใช่ไหมถ้ามันแก่มันข้างในมันก็จะเป็นสีออกเข้มๆเป็นเม็ดๆใหญ่ๆแต่เนี่ยพอเราตัดออกมาแล้วมันก็ยังเป็นสีขาวอยู่ป๊าดมันแบบอ่อนมันกรุบกราบมากเลยนะทุกคนเหมือนเราได้กินอะไรที่มันแบบยังเด็กกว่าแต่เราแก่กว่าเงี้ยพอได้กินมันดังกรึบกรึบกรึบเลย <laughs> จริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พี่เขยกับพี่เตยก็นัดเบลไว้ตอนประมาณห้าโมงเนาะเบลก็จะกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะไปอาบน้ำอาบท่านะคะทุกคนขาแล้วก็จะไปแพ็คของทำงานของเราให้เสร็จเรียบร้อยพี่เตยก็จะไปตลาดแล้วก็จะขายของเปิดร้านเนาะปิดร้านห้าโมงแล้วก็แต่งตัวไปเลยเพราะว่าไม่ไกลนะทุกคนก็ไปที่จังหวัดอุดรเพราะว่าพี่สาวของพี่เขยเนี่ยแกอ่ามีบ้านอยู่ที่อุดรนะคะเราก็จะไปพักอยู่ที่นู่นเนาะก็นี่แหละทุกคนก็ไปตามเพื่อนไปตามญาติเนาะเบลเองก็ไม่ได้พาลูกไปไหนนั่นแหละอย่างที่บอกเราว่าไม่รถเนาะถ้าไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็ต้องนั่งรถตัวเราเองก็ลูกสองคนบัดที่นี่บ้านมาเป็นตาเมียแถนั่งรถเบลไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยนะทุกคนในประเทศไทยเนี่ยนอกจากเบลโตมาเนี่ยเบลไปทำงานก็ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยไปอยู่นะแล้วก็ไปกับโรงงานอย่างเช่นโรงงานที่เราไปฝึกงานเนี่ยเขาก็จะมีแบบไปเที่ยวไปจันทบุรีไปอะไรสักอย่างไปน้ำตกพริ้วอันนี้แหละก็คือได้ไปแค่อย่างนั้นแต่พอเรียนจบปุ๊บไปทำงานไปอยู่ที่เกาะสมุยเออก็ว่าได้ไปเที่ยวน้ำไปทำงานด้วยไปอยู่ภูเก็ตก็ไปทำงานยิ่งกรุงเทพนะเบลเข้าไปนี่ทุกคนผู้ใดมาตัวเบลนี่เบลก็เสียเงินให้เขาเอาจริงเบลหลงจริงๆนะทุกคนมันเป็นยังไงมันเป็นตื่นเต้นมันเป็นแบบเอ๊ะมันจะไปยังไงต่อมันเราไม่รู้ไงทุกคนคือคนไม่รู้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าตุ้มๆต่ำๆในหัวใจแบบไปจังไหนดีวะถ้าเราทำผิดนิดนึงมันก็สิอยากอายคนเนี่ยมันก็จะน่าอายนะทุกคน <laughs> ยิ่งถ้าในกรุงเทพเนี่ยนั่งแท็กซี่นี่เออพาไปโหลดเปิดมิเตอร์นี่หลงไปแปดสิบแปดรอบนี่เอามึงก็อยากขี่ขี่เลยนี่อะไรอย่างเงี้ยคือหลอกเราได้ก็คือหลอกไปเลยตัวเบลเองเนี่ยก็คือไม่รู้เลยยิ่งถ้าไปกรุงเทพเนี่ยมืดตึ๊บบ่รู้เลย <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็พอรู้หนังเราไม่ใช่ <laughs> เราพอรู้หนังสือ เราก็อ่าโตแล้วเราฮู้จักความแล้วอีหยังกับประมาณนี้เราเราสามารถที่จะไปไหนก็คือถ้าจะไปเงี้ยเราก็ต้องหาข้อมูลก่อนนะนะอ่านรีวิวหรือว่าทำความรู้จักการขนส่งรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือคือถ้าเราอ่านมาก่อนแล้วก็เปิด Google เงี้ยสมัยนั้นที่เบลไปทำงานเงี้ยโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วก็คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มันก็ต้องไปร้านใช่ไหมแล้วเราไม่ค่อยแบบถนัดเรื่องไม่เก่งเรื่องพวกอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่เวลาไปไหนมาไหนก็จะเงอะเงอะงะงะหน่อยนะทุกคนหลงไปไม่ถูกจริงๆเปิด Google Map ขับรถนะเบลคิดว่าเบลอะหลงแน่นอนตีกันกับสิริแท้ๆ <laughs> ถ้าเบลได้ขับรถนะนะ <laughs> เราไปไหนไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็คือไปรู้แต่ว่าถ้าจะไปหมอชิดกับไปหมอชิดแล้วก็ไปต่อรถแค่นั้นแหละแล้วก็ไปตรงที่ที่เราอยากไปแต่จะให้คุ้นชินทางนั่งรถสายหรือว่าอย่างเงี้ยยิ่งอุดรมีรถสายนะโอ๊ยไปบ่ถึงหรอกเมื่อก่อนเบลเรียนอยู่ที่ราชภัฏนะทุกคนเป็นเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ไปกับเพื่อนนั่งรถสายอุดรเมืองเลยอย่างเงี้ยไปลงที่อุดรแล้วก็ต่อรถสายสิบห้าไปที่ราชราชภัฏอุดรธานีก็แค่นั้นแต่ถ้าจะไป อ่าเขาเรียกอะไรเซ็นทรัลต่อรถสายอะไรไม่รู้ทุกคนจำบ่ได้รู้แต่ว่าไปอ่าอุดรเนี่ยต่อรถสายสิบห้าไปลงที่ว่าสี่แยกก็เดินข้ามทางไปแล้วก็ไปที่โรงเรียนซ้ำนั้นเลยไปแค่นั้นแต่ว่าเรียนก็เรียนไม่จบหรอกทุกคนเพราะว่าเบลสู้ไม่ไหวคือเหนื่อยทั้งตัวเองจะไปทำงานด้วยแล้วก็อ่าไปเรียนพร้อมหนังสือกับเล่มละสองร้อยป้าดเบลจะทำยังไงต่อวะแล้วเราทีเนี้ยเลือกเรียนสายบัญชีซะด้วยสมองเราก็ไม่แบบไปซะแล้วเรียนเสาร์อาทิตย์มันมีแต่ผู้ใหญ่อะทุกคนสิไปเว้ยลอกน้ำแม่จาลอกน้ำเนี่ยก็สิว่าคืออีกแล้วมันก็จิเขาก็จะมองหน้าอีกแล้วมันไม่เหมือนแบบว่าเป็นเด็กรุ่นเดียวกันนะมีเพื่อนไปก็จริงบางวันเพื่อนเขาไม่ได้ไปไงเราไปคนเดียวอย่างเงี้ยโอ้ยมันก็เป็นแบบอยากอายอยู่เด้เนาะอาจจะไม่แบบเอ๊ะอีนางอันนี้มันก็จะมาขอลอกมันก็จะว่าไป ไม่ไหวนะทุกคนเบลก็เลยอ่านั่นแหละมันก็เป็นช่วงวัยรุ่นด้วยนะเราก็มีอันนู้นอันนี้มันก็เลยเรียนบ่จบเลยค่ะเบลก็เลยเรียนไม่จบเลยเรียนมหาลัยไม่จบเลยเรียนไม่จบก็ไม่เป็นไรแต่ปัจจุบันเนี้ยขอแค่เราเอาตัวรอดในสังคมแล้วก็ดูแลตัวเองได้ไม่ลำบากคนอื่นก็ ก็คิดก็ดีแล้วนะทุกคนสามารถดูแลลูกเต้าแล้วก็อ่ามีบ้านมีช่องอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกอยู่ก็ทำมาหากินเหมือนคนทั่วไปรู้จักเก็บรู้จักกำเราก็แบบว่ากินน้อยถอยประหยัดยังไงเราก็อยู่ได้ยืนหยัดอยู่ได้นะคะทุกคนค่ะเบลก็แพ็คของอ่าเพื่อที่จะไปส่งที่ไปรษณีย์แล้วก็ซักผงซักผ้าด้วยนะคะวันนี้ตากผ้าไว้ก่อนนะซักกระโปรงกระเป๋านะจะออกไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องมีกระเป๋าสวยนะคะเบลชอบสะพายกระเป๋าผ้าที่ป้าตุ่นตัดให้นะทุกคนมันมันมันแบบว่ามันมันใส่ของได้เยอะใบสีดำอ่ะแต่ว่าใบสีเทาน่ะมันก็คือใส่โทรศัพท์เวลาไปตลาดจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกเนี่ยแต่ว่าถ้าเดินทางเบลก็ต้องมีแบบว่าอ่าแซมบาสมีนู่นนี่ให้ลูกใช่ไหมเบลก็ต้องแบบว่าใส่กระเป๋าแบบที่มันแบบใส่ของได้เยอะนิดนึงมีซิปหลายๆเนี่ยนิดนึงเอกสารเอกสารอะไรก็ว่าไปนะทุกคนก่อนที่จะไปส่งของเบลก็ตากผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยร้อนมากทุกคนก็เหนื่อยเหนื่อยมากไม่ได้ทำกับข้าวเลยก็ทำแต่ผัดทูน่าให้ลูกนั่นแหละเบลไม่อยากกินเนาะเบลก็เลยเอามะขามกวนมาทากับขนมปังอุ้ยแซ่บเสยล่ะทุกคนค่ะถ้ากินเพียวๆนะมันจะหวานนะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าหวานมันก็ไม่ได้หวานขนาดมันจะมีเปรี้ยวนิดๆนะแต่ถ้าทาเข้ากับขนมปังนะคุณเอ้ยยิ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะป้า อยากจะบอกว่ามันอร่อยมากแล้วมันมีเนื้อมะพร้าวอ่อนๆอยู่ข้างในอ่ะทุกคนเนี่ยแซ่บเด้อมันเป็นเอ่อของดีเมืองเลยนะมีสูตรเดียวสูตรแม่น้องดีมเนี่ยคือทำอร่อยมากแล้วไม่ค่อยเห็นมะขามกวนแบบแบบนี้ที่ไหนเลยนะก็มีเจ้าเดียวที่เมืองเลยนี่แหละทุกคนใส่ขนมปังเข้าไปแบบเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
คนเบลมารดน้ำต้นไม้ตอนเย็นใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยเราทุกทีเราจะรดน้ำเฉพาะต้นมันเฉยๆเบลไม่ได้มองต้นเนาะ วันนี้เบลไปมองต้นมันใช่ไหมทุกคน แล้วพุทรานะป๊าดว่ามันหน่วยบักแอปเปิลทุกคนคะ ดูดู มันแบบมันหนอนมันกินมาน่าดูดิ อันเนี้ยแล้วอีกลูกนึงอ่ะไหนวะมันหายไปไหนแล้ววะ มันแอบหรือเปล่าวะ นี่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 ดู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  นี่นี่ ไหนวะ ไปไหนแล้ว นี่ โอ้โหลูกใหญ่มาก
พุทราต้นเนี้ยใหญ่เหมือนลูกใหญ่เหมือนที่พี่เตยว่าจริงๆทุกคนมันลูกใหญ่มากแต่ว่าเราจะสู้หนอนได้ไหมเพราะหนอนลงแล้วเพราะว่ามันหวานนะทุกคนถ้าอะไรที่มันหวานๆน่ะหนอนลงแน่นอนแต่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหเปรี้ยวๆบ่มีหนอนลงพอเม็ดค่ะต้นสวยมากแต่พุทรานี่กิ่งเริ่มย้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเบลจะหาไม้มาค้ำอยู่เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเขาจะเป็นยังไงนะทุกคน
ดูลูกมันดิ แต่ว่ามันมีหนอนแน่เลย โอ้ my god ไม่ทันแล้วทุกคนหนอนกินหมด ดูดิ แสดงว่ามันอร่อยหนอนเจาะเยอะมากทุกคนดู ลูกใหญ่มากเบลไม่เห็น เบลมารดน้ำเบลก็รดเฉยๆเนาะ ดูลูกนี้ หนอนลงเยอะเลย อืมมันหวานอยู่ <laughs> คนอื่นปลูกไว้เนี่ยได้กินดีดี อืม อืมอร่อยกรอบดี อืม มันก็ไม่หวานมากนะ อืม
เดี๋ยวเบลจะรีบรดน้ำต้นไม้ไว้นะคะทุกคนค่ะเพราะเบลไม่ได้อยู่บ้านเนาะก็จะรดเยอะๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวก็จะห้าโมงแล้วเบลจัดกระเป๋าอะไรเรียบร้อยให้เด็กๆแต่งตัวเรียบร้อยอาบนงอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะไปอย่างเดียวตัวเบลเองก็อาบน้ำแล้วแหละทุกคนก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไปได้เลยรดน้ำต้นไม้สักหน่อยนะเก็บคงเก็บของขึ้นรถเดี๋ยวเบลจะพาเด็กๆไปดูหมูเด้งกันทุกคนดูซิว่าอาดินกับวนาเขาจะตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้เห็นสวนสัตว์ครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าไม่เคยไปสวนสัตว์เลยมันที่นู่นมันไม่ค่อยมีด้วยแหละทุกคนสวนสัตว์ใหญ่ๆมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยแต่แต่คราวเนี้ยเราอยู่ที่นี่แล้วก็ไปบ้างไม่ไปบ้างนะคะแล้วแต่สถานการณ์ถ้าได้มีโอกาสได้ไปก็จะพาเด็กๆไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะทุกคนสวนสัตว์กับเด็กๆก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วพาเด็กๆไป enjoy บ้างก่อนที่จะเปิดเทอมเนี่ยก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคนสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันอีกคลิปในสวนสัตว์ที่ขอนแก่นนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ